สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะหมดอยู่บริเวณหน้าโรงเรียนชุมพลพลพิสัยจังหวัดหนองคายค่ะ ซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่ที่สุดของเขตเลือกตั้งเขตสองจังหวัดหนองคายของมดนะคะ เป็นโรงเรียนประจำอำเภอ นักเรียนบุคลากรทางการศึกษาคุณครูนะคะรวมกันแล้วเนี่ยมากกว่า สามพัน ชีวิตนะคะ ซึ่งปัญหาความเดือดร้อนของนักเรียนและบุคลากรพ่อผู้ปกครองเนี่ยเกิดอย่างขึ้นนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มดได้นำปัญหาความเดือดร้อนของโรงเรียนนะคะเข้าไปหารือในสภาผู้แทนราษฎร เรื่องที่สอง สร้างสะพานลอยบริเวณหน้าโรงเรียนชุมพลพลพิสัยอำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคายค่ะ โรงเรียนชุมพลพลพิสัยเป็นโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่ มีบุคลากรและนักเรียนมากกว่า สามพัน คน ปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้บริเวณหน้าโรงเรียนเป็นการจราจรของทางหลวงเพื่อแผ่นดิน สี่ เลนค่ะ แบ่งเป็นสองช่องทาง กั้นกลางด้วยเกาะกลางถนนที่สูงกว่า หนึ่ง เมตรค่ะผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะ ผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คือทำให้ไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของผู้ปกครองนักเรียนและบุคลากรของโรงเรียนจุดกลับรถก็ไกลค่ะ ดิฉันจึงนำเรียนผ่านท่านประธานสภาไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะ ช่วยเข้าไปสร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนโดยการจัดทำสะพานลอยเพื่อข้ามบริเวณหน้าโรงเรียนให้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะท่าน และในมื้อนี้เองนะคะมดต้องกราบขอบพระคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานนะคะ กระทรวงคมนาคมนะคะ ทางหลวงเพื่อแผ่นดินนะคะ ที่ได้เล็งเห็นนะคะถึงปัญหาความเดือดร้อนที่มดได้นำเข้าไปหารือในสภาผู้แทนราษฎร และได้จัดสรรงบประมาณเพื่อเหตุสะพานลอยข้ามทางให้กับนักเรียน ผู้ปกครองบุคลากรทางการศึกษานะคะให้ได้รับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินค่ะพอมือนี้แล้วมดดีใจมากค่ะ ที่การเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน การที่พี่น้องประชาชนได้เลือกมดมาและหมดนะคะได้เห็นหน้าที่ของตัวเองในสภาผู้แทนราษฎร ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนได้รับการแก้ไขค่ะ และมึงหมดก็เพิ่งมาทราบว่าสะพานลอยแห่งนี้เป็นสะพานลอยแห่งแรกค่ะ ของอำเภอโพนพิสัยของเฮานะคะ ตอนนี้ขึ้นเสาแล้วนะคะ จากฝั่งนี้นะคะฝั่งหน้าโรงเรียนผ่านเกาะกลางถนนและเชื่อมไปฝั่งนู่นนะคะ หมดกราบขอบพระคุณนะคะ กระทรวงคมนาคมอีกครั้งนะคะกรมทางหลวงนะคะ ที่ได้เห็นปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน และหมดก็ดีใจค่ะ ที่เครื่องมือของสภาผู้แทนราษฎร ยังสามารถใช้ในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนได้ และในมื้อนี้อำเภอโพนพิสัยของเฮาก็ได้มีสะพานลอยแห่งแรกเกิดขึ้นที่หน้าบริเวณชุมพลโพนพิสัยของเฮาเองค่ะ ขอบพระคุณค่ะ